วิดีโอ เราจะไปสำรวจรวมโลก เอ๊บ อึบ อึบ อึบเอาไม่ได้ไปแล้ว ฟิววิ ไม่รู้ว่าเราหรอก
น้องโบห้องตุ่นเข้ามาลูก
ทำไม
เข้าเร็วไป
มาแล้วนี่ ตีนในจอเก้าอี้นั่งกันนาน เอามาละครับอาเจนเจนเจนอาเจนเจนเจน แล้วเราก็มี กล้องเก็บเหยื่อ ของเราด้วยเก็บเหยื่อมี
น้องตักข้าวเลยลูก
นะเก็บเหยื่อ ดูไหม กล้องเหยื่อ เหยื่ออะไร ปลาดานปิงปอง อะไรนะแม่ อะไรนะครับ พี่ไม่ชอบอีน้ำ มีไม้เบ็ดที่งอหรือกูไปฟาดมามา แล้วก็ปืนเล่นสงกรานต์ แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีนี่ไงประจำเดือน แล้วก็ออกไปดูที่ท้องโลก มีใครมั่งเอ่ย
โอ้เอาเอาถ้วยเข้าน้องมาลูก
ชื่อ เฮ้ยไม่มีอะไรเลยอะไปดีกว่า